สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่แตงโมสานต่อความตั้งใจลูกสาวนำสิ่งมีค่านี้มอบให้ลูกกระติกที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนางพนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของดาราสาวผู้ล่วงลับแตงโมนิดาได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนโดยได้ขับรถยนต์ส่วนตัวมาเพียงคนเดียวจากนั้นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงจำนวนหนึ่งนายลงมารับที่บริเวณลานจอดรถโดยนางพนิดาได้ส่งมอบถุงผ้า2ถุงสีขาวสีน้ำเงินให้กับเจ้าหน้าที่ข้างในมีวัตถุบางอย่างคล้ายกับเอกสารจากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าคุณแม่ของแตงโมได้นำใบมรณบัตรและกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุวงเงินคุ้มครอง1 ล้านบาทที่รายการหนึ่งเคยมอบให้กับแตงโมซึ่งแตงโมได้มอบให้กับลูกบุญธรรมคือน้องอีสเตอร์ซึ่งเป็นลูกสาวของกระติกเป็นผู้รับผลประโยชน์โดยนำเอกสารฉบับดังกล่าวมามอบให้พนักงานสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งเพื่อส่งมอบให้กระติกโดยไม่ได้เผยว่าทางด้านกระติกไม่เคยติดต่อหรือพูดคุยกับแม่ตลอดจนแม่เองอยากให้น้องอีสเตอร์ได้รับผลประโยชน์ดังกล่าวจึงเดินทางมาในวันนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ